ตัวทับดี
ขอซื้อไปเป็นที่ระลึกบ้างเนอะ
ซื้อเลยนะเดี๋ยวใส่รถไปเดี๋ยวผมเอาไปให้
ดีนะ เออ
ขายเท่าไหร่นี่ครับ บอกนี่20เหรอ
เออ เออไม่แพงเนาะ
ถ้าไม่เอายาวๆได้ไหมเอาสั้นๆตัดให้หน่อย ครับผม
เดี๋ยวเอาไม้อันนี้ถอดออก
อ๋อโอเค ได้
แครอทกับอะไร
ซื้อเลยเดี๋ยว
ติด ไปเป็นที่ระลึกนะ
มีมั้งครับ
เออเขาเรียกอะไรแครอท
จะได้มีอะไร
เออซื้อไปใส่กระเป๋าได้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวบนอันนี้เอาไหม
อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ใส่กระเป๋าได้มีกระเป๋ามา
ไม่ใส่นู้นเลยเดี๋ยวผมให้เด็กพาไปได้ถึงแบงค์
เออ
อ๋อได้ไม่ได้ใส่ได้
ลองได้เลยนี่ขายยังไงนี่
ไซส์นี้กล่องละ200ไซส์นี้300นะครับ ไม่ ราคา
ต้องมาหน่อยเรียกว่า โอ้ยมันเปรี้ยวยัง
ตัวนี้หวานอมเปรี้ยวต้องเป็นพันธุ์หวานก็จะเป็นตัวนี้เลย
เอาไป นี่ ปลูกได้ไหมปลูกในห้องแอร์นะ
ห้องแอร์ต้องห้องกว้างหน่อยนะครับ
ใช่ไหม
ครับ
ต้นเท่าไหร่นี่ขาย
50 บาทนะครับ
เอาใส่รถไปนะไปไว้ในแบงค์ให้สาวๆดู
อืม
นะ เอาไหมโอเคเอา
ไว้ใกล้ๆใกล้ๆหน้าต่าง
ว่ามาจากภูหินร่องกล้านะ
คือเอาไว้ใกล้ๆหน้าต่างไงมันถ้าว่าที่ร้อนมันจะตายใช่ไหม ถ้าที่ร้อน
ไม่ต้องร้อนมากนะครับถ้าให้กล้วยไม้อะไรอยู่ในเรือนเพาะชำหรือว่า ไว้ในห้องแอร์หรือว่าเปิดหน้าต่างหรือว่าถ้าให้มันโดนแดดหน่อย
ก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าถึงเวลาพอเลิกงานมันปิดแอร์ มันก็จะเดี้ยงอยู่เลย ปะ
ช้อน อันนี้เท่าไหร่นี่
300
วิดีโอเหรอคะ
รถของไอ้ตา
เดี๋ยวลง YouTube
โอ้ย
น่ารักกับปุ้ยมีลูกด้วย
ต้นละเท่าไหร่อ่ะ
กระถางละ50 บาทนะครับ
เท่าไหร่
ไม่ไงมันยืนไปจะออกขึ้นเหรอวะ
สองรถเท่าไหร่
อยากลง
ไหนผม
ช้อน
ไหนวะอ๋อมัน
มันเที่ยวไม่เนี่ยนะตัวถ่ายอย่างเดียว
เดี๋ยวไปลงคนเดียวเอง